สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นาทีนี้คงไม่ต้องมีอะไรการันตีกันแล้ว เพราะปัจจุบันนั้นมีภาพน้องลิซ่าออกมาเต็มทวิตเตอร์กันไปหมดแล้วว่าน้องยังไม่ไปไหนจ้า ยังอยู่ประเทศไทยแบบชัดเจน 100%แน่นอน เพราะว่ามีคนไปเห็นน้องลิซ่าพี่อลิสแล้วก็พี่เจเจซึ่งเป็นทีมแลนด์เนี่ย เขาร่วมชม FIFA World Cup Qualifying 2026 ในประเทศไทยวันนี้เป็นการแข่งขันระหว่างไทยกับเกาหลีนั่นเองจ้า ซึ่งหูอย่างเหมาะมากๆ น้องลิซ่าจะเชียร์ใครก่อนนะจ๊ะ ดูจากป้ายแล้วนั้น น้องลิซ่าก็น่าจะเชียร์ทั้งสองประเทศ เพราะตัวเองก็เกิดที่ประเทศไทย แต่ก็ไปเติบโตที่เกาหลีอีกทีนึงครึ่งคนละครึ่งชีวิตอะไรก็ว่าไป ซึ่งน้องลิซ่าคงจะลำบากใจแต่ใครชนะก็คงจะดีใจทั้งคู่ หรือว่าเสมอก็จบๆกันไปนะจ๊ะ ซึ่งเอ็ดก็ไม่ได้ไปตามผลบอลเพราะว่าไม่ได้แบบว่าชอบฟุตบอลอะไรขนาดนั้นแต่ชอบน้องลิซ่า <laughs> ไปอยู่ที่สนามบอลแบบนี้แล้วก็ต้องตามสิจ้าแล้วก็แต่งตัวชิลๆ cool ๆเช่นเดิมนะจ๊ะแบบหล่อก็ได้สวยก็ได้น่ารักก็โดนอ่ะเอ้ยมีใครว่ายังไงกันบ้างจ๊ะอ่ะแล้วยังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่ามีดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่มอ่ะไปเจอน้องลิซ่าที่นั่นแล้วก็ลงรูปกันแล้วเริ่มจากคนแรกกันก่อน ซึ่งเขาชื่อว่าป๋าเต็ดนั่นเองนะครับซึ่งแอดไปสืบมาเพิ่มว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งเทศกาลดนตรี Big Mountain หรือจะเป็น Fat Radio ก็ว่าไปนั่นเองจ้าโอ้ไม่ธรรมดาจ้าซึ่งป๋าก็บอกว่ามีการเขียนว่ามีกำลังใจในการเชียร์แล้วล่ะก็คือน้องลิซ่าของเรามายืนอยู่แบบใกล้ชิดติดขอบสนามกันเลยทีเดียวเป็นแฟนบอลตัวยงอย่างแน่นอนเพราะไปทุกสนามจริงๆนะจ๊ะ <laughs> อ่ะอีกคนนึงก็ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือนักแสดงชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านิกกี้ณฉัตรจ้าก็อัพ IG Story แบบโบบะมากๆว่าไม่ได้ดูบอลแล้วจ้าจะมีใครดูบอลนั้นวินาทีนี้คือเห็นคนหันไปถ่ายรูปหันถ่ายวิดีโอกันเต็มไปหมดนะจ๊ะน้องลิซ่าคือแย่งซีนหนึ่งกลุ่ม <laughs> อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงที่น้องลิซ่าของเรามาโพสต์ในรอบนี้ด้วยนะก็ล่าสุดน้องลิซ่าโพสต์เกี่ยวกับ True ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 6 เมษายนที่จะถึงนี้กันด้วยนั่นเองจ้าโดยมีใจความสุดน่ารักเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษว่าทุกคนคะหนูตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกคนในงาน Lisa Fan Meet Up is every moment with True Money งานแรกของปีนี้ที่จะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆถ้าถามว่าใครตื่นเต้นสุดก็ต้องเป็นหนูค่ะนี่อะไรดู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 ความอ้อนแม่ยกของเราสิจ้าต้องบอกเลยว่าได้ใจพ่อยกแม่ยกไปแบบเต็มๆกันเลยจ้าเอามาอ่านต่อนิดนึงและเพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบและเต็มที่ที่สุดเราเห็นความจำเป็นที่จะต้องปรับจากวันที่ 6 เมษายนไปเป็นวันที่ 7 นะจ๊ะก็เลยมาแจ้งพร้อมน้องลิซ่าตรงนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับเราต้องขอขอบคุณทาง True Money ที่ช่วยเปลี่ยนวันให้ทุกอย่างลงตัวนะคะแบบทำการเลื่อนวันเพราะอาจจะไปทำธุระที่อื่นก่อนอย่างเช่นไปญี่ปุ่นอย่างที่เพื่อนๆคาดไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้ไปเมื่อวานหรือวันนี้นั่นเองจ้ะก็อาจจะมีการไปเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเอ้ยมีความลุ้นนะเนี่ยซึ่งขอย้อนกลับไปพูดจังหวะที่น้องลิซ่าของเราอยู่ในสนามบอลกันอีกนิดนึงเพราะว่าแอดมีวิดีโอมีภาพนิ่งหลายๆอันเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันเนาะต้องบอกว่ามีจังหวะน้องลิซ่าเต้นด้วยแบบว่าตีกลองปุ๊บก็ main dance เนาะคือทนไม่ได้ที่จะนั่งอยู่เฉยๆนะจ๊ะเพราะเป็น main dance เลือดความนักเต้นสูบฉีดก็เลยต้องขยับตัวกันนิดนึงดีนะน้องลิซ่าไม่แบบว่ามาเปิดเพลง Money ในงานนี้บอกโอ้โหเต้นกันเลยสิจ้ารออะไรนะจ๊ะ <laughs> อ่ะขำๆกันไปนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวแอดก็จะเปิดคลิปที่แอดอัดมาให้เพื่อนๆดูกันยาวๆว่ามีคลิปตรงไหนกันบ้างนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ